แต่เหตุผลที่เขาไม่โหวตให้ในวาระสามเพราะเขาไปอ้างคาวิสัยของาารัฐรมนูญบอกว่าต้องจัดทําประชามติก่อนที่มีการเสนอร่างเข้าสู่วาระหนึ่งพะฉั้นในเมื่อเราจัดทําประชามติแล้วและประชาช,าชานก็เห็นชอบแล้วเดินตามสิ่งที่เขาพูดไปทั้งหมดแล้วก็เสนอร่างเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาก็ไม่ควรจะเหลือเหตุผลอะไรอีกแล้วที่สวชุดนี้จะไม่เห็นชอบกับการเลือกตั้งสรรัรว์ร่างรัฐมนูลฉบับใหม่เพราะฉั้นคงก็ยังยืนยันว่าถึงแม้สว250คนนี้ยังคงอยู่ในนนะ้าณเวลาน้นเราก็ควรจะยื่นร่่าาาาางงนี้้เขขสูกรรพิจอัฐภ นะครับได้ยินไหมครับดนนะครับก็สวัสดีนะครับพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับหรือว่ามาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนกันที่สถานที่แห่งนี้นะครับก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณนะครับทางคณะผู้จัดงานนะครับที่จัดงานเรื่องนี้ขึ้นมานะครับเพราะว่าวาระเรื่องการจัดถารัฐมนตรีใหม่นั้นก็เป็นวาระที่สําคัญเมื่อสักครู่ได้ฟังวงเสวนา ก็มีผู้ร่วมเสวนาหลายท่านได้สะท้อนว่ามันมีความท้าทายพอสมควรในการจัดงานเรื่องนี้ณวันนี้นะครับเพราะว่าดูเหมือนว่าประชาชนและก็สังคมจำนวนมากเนี่ยจะเพ่งเล็งหรือว่าให้ความสนใจกับเรื่องของการเลือกนายกที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์ข้างหน้าแต่ความจริงเราต้องเรียนตามข้อเท็จจริงนะครับว่าการที่เราต้องมาเพ่งเล็งต้องมาลุ้นว่าการลงมติในการเลือกนายกในวันที่13นี้เนี่ยจะเป็นไปตามเสียงข้างมากของสสที่มาจากการเลือกตั้งหรือเปล่าเนี่ยมันก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้น จากมาตรา272ของรัฐธรรมนูญนะครับที่ไปให้อํานาจของสวอที่มาจากการแต่งตั้งเนี่ยมาร่วมเลือกนายกรัฐมนตรีอาจจะเรียกได้ว่าเป็นมาตราที่น่าจะเป็นปฏิปักที่สุดต่อระบอบประชาธิปไตยของรัฐมนบับ60นี้ในมุมของพรรคเก้าวไกลนะครับเรายืนยันมาตั้งแต่ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งก่อนที่เราจะรู้ว่าเราได้รับความไว้วางใจมากน้อยแค่ไหนจากประชาชน ว่าภารกิจและวาระที่สําคัญของรัฐบาลถัดไปนั้นคือการฟื้นฟูประชาธิปไตยหรือการนําพาการเมืองไทยกลับสู่สภาวะปกติการจะฟื้นฟูประชาธิปไตยและการนําพาการเมืองไทยกลับสู่สภาวะประชาธิปไตยปกตินั้นมีหลายองค์ประกอบด้วยกันแต่องค์ประกอบหนึ่งที่ขาดหายไม่ได้ก็คือการจัดทํารัฐธรรมนูญฉบับใหม่เพราะว่ารัฐมนูญฉบับ60ในมุมมองของพรรคก้าวไกลนั้นเป็นรัฐธรรมนูญที่ขาดความชอบธรรมทางประชาธิปไตยตั้งแต่ที่มากระบวนการเนื้อหา ขาดความชอบธรรมทางประชาธิปไตยในส่วนของที่มาเพราะเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศที่ถูกขีดเขียนโดยคนไม่กี่คนที่ถูกแต่งตั้งจากคณะรัฐประหารไม่ได้เปิดให้ประชาชนผู้ทรงหน้าสูงสุดข,ของประเทศนั้นเข้ามีส่วนร่วมมีกระบวนการที่ขาดความชอบธรรมทางประชาธิปไตยเพราะถึงแม้จะมีการผ่านประชามติป,ปี5 9ก็จริง แต่เป็นประชามติที่ไม่ได้เสรีและเป็นธรรมไปตามมาตรฐานประชาธิปไตยสากลฝ่ายที่ออกมาคัดค้านไม่เห็นด้วยกับร่างรัฐธรรมนูญนั้นหลายคนถูกจับกลุ่มดำเนินคดีมีบางท่านก็เป็นผู้ร่วมเสวนาเมื่อสักครู่มีหนำซ้ำคำถามพ่วงที่นำมาสู่การที่เรามีสวแต่งตั้งร่วมเลือกนายกฐมนตรีก็ถูกขีดเขียนในลักษณะที่มีความซับซ้อนและชี้นำโดยเจตนาถึงขั้นที่ว่าอาจารย์ปริญญาก็ได้เรียกว่าเป็นวิติกรรมอัมพร และท้ายสุดแล้วนอกจากที่มาและกระบวนการที่ขาดความชอบธรรมแล้วเนื้อหาของรัฐมนุน60ที่มีทั้งหมด279มาตรานั้นก็มีหลายส่วนที่ขัดกับหลักประชาธิปไตยสากลถ้าจะให้สรุปสั้นๆผมคิดว่ามีการฝังอาวุธไว้ทั้งหมด3ชนิดที่เป็นการขยายกลไกทางการเมืองหรือว่าอำนาจของสถาบันทางการเมืองที่ไม่ได้ยึดโยงกับเสียงของประชาชนแต่มีความสุ่มเสี่ยงที่หยุกหยิบขึ้นมาใช้ในการขัดเจตน,นารมณ์ของประชาชนอาวุธที่หนึ่งนั้นก็คือเรื่องของวุฒิสภา ที่มา,าจากการแต่งตั้งแต่ว่ามีอํานาจล้นฟ้าไม่ว่าจะเป็นอำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นอำนาจในการขัดขวางการแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็นอำนาจในการเข้ามาร่วมบวชกฎหมายเกี่ยวกับการปฏิรูปประเทศอาวุธที่สองที่อาจจะแนบเนียนขึ้นมาก็คืออาวุธของศาลร,รัฐธรรมนูญและก็องค์กรอิสระซึ่งในตัวมันเองนั้นอาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่สิ่งที่เป็นปัญหาที่สุดก็คือว่ากระบวนการแต่งตั้งและการได้มาซึ่งตุลาการสารรัฐปรนูญและกรรมการองค์กรอิสระที่ควรจะถูกคาดหวังให้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นกลางนั้นเนี่ยกับถูกผูกขาดไว้กับสว250คนที่ถูกแต่งตั้งโดยขอสชซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เล่นทางการเมืองพูดง่ายๆคือว่าการจะตั้งคนที่ถูกคาดหวังให้ทำหน้าที่เป็นกลางเสมือนกรรมการฟุตบอลนะครับถ้าหากจะยกตัวอย่างนั้นกับถูกผูกขาดโดยผู้เล่นฝ่ายเดียวทางการเมือง ส่วนอาวุธสุดท้ายครับเป็นอาวุธที่อาจจะถูกเก็บไว้ในลิ้นชักอาจจะไม่ถูกหยิบขึ้นมาใช้สักเท่าไหร่ก็คืออาวุธที่มีชื่อว่ายุทธศาสตร์ชาติ20ปีซึ่งแน่นอนหลายส่วนก็อาจจะถกเถียงกันว่ามันจะเป็นประโยชน์ขนาดนั้นหรือเปล่าหรือว่าเป็นประโยชน์หรือไม่ที่จะต้องมีการคาดการณ์อนคต20ปีในโลกที่มีความผันผวนแต่สิ่งที่มันอันตรายกว่าข้อถกเถียงเรื่องนั้นก็คือว่ายุทธศาสตร์ชาติ20ปีณปัจจุบันไม่ว่าจะที่ถูกกาหนดในรัฐธรรมนูญหรือว่าในพรบย หรือว่ารัฐมนตรีที่มันจากการเลือกตั้งได้หากดํนเดินนโยบายที่ไม่ตรงกับยุทธศาสตร์ชาติ20ปีแม้จะเป็นนโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศแม้จะเป็นนโยบายที่ได้หาเสียงไว้และประชาชนขาดรลักเพราะฉะนั้นอันนี้คือความอันตรายของรัฐมนุนูที่มีสามอาวุธที่ถูกฝังไว้เพื่อถูกใช้ในการสืบทอดอานาจของคณะรัฐประหารแต่ถึงแม้วันที่13รกรกฎาคมนี้มีการเลือกนายกรัฐมนตรีและมีการตั้งรัฐบาลประกอบไปด้วย8พักที่ อยู่ในขั้วที่ต่อต้านการสืบทอดรัฐประหารอาวุธเหล่านี้ก็ยังมีความอันตรายอยู่เพราะหากเราไม่มีการแก้ไขรัฐมนูญถึงแม้อาวุธเหล่านี้อาจจะไม่ประสบความสำเร็จในการขัดขวางรัฐบาลที่ต่อต้านการสืบทอดอำนาจแต่หากเราไม่แก้ไขรัฐมนูญถึงแม้จะมีการเปลี่ยนขั้วรัฐบาลแล้วอาวุธเหล่านี้ก็อาจจะทําให้รัฐมนุูน60นั้นยังคงเป็นระเบิดเวลาที่จะถูกใช้ในการลบลล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งได้ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมกล่าวนี้เลยเป็นเหตุผลประกอบว่าทำไมพรรคก้าวไกลถึงยืนยันว่า วาระที่สําคัญในการนําพาการเมืองไทยกลับสู่สภาวะปกติคือการจัดทํารัฐธรรมนูญฉบับใหม่การแก้ไขบางมาตรลาไม่เพียงพอเพราะว่าในมุมหนึ่งเนื้อหาหลายส่วนที่เป็นปัญหานั้นมีความพัวพันกันและในอีกมุมหนึ่งนั้นนอกจากปัญหาเรื่องเนื้อหาแล้วร่างม,ม .60 ก็มีปัญหาเรื่องของความชอบธรรมในส่วนของที่มาและกระบวนการด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นจุดยืนของพรรคก้าปลกลชัดเจนและเป็นจุดยืนที่ทั้งแปดพักที่ ลงนามใน MOU นโอนและพร้อมจะจัดตั้งรัฐบาลร,ร่วมกันนั้นเห็นตรงกันว่าจําเป็นที่ต้องมีการจัดทํารัฐธรรมนูนฉบับใหม่และถ้าจะมีความชอบธรรมทางประชาธิปไตยต้องเป็นรัฐธรรมนูญที่ถูกขีดเขียนถูกร่างโดยสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนอันนี้คือเป้าหมายปลายทางที่เราต้องการจะนําพาสังคมไทยไปสู่แต่สิ่งที่ต้องอธิบายเพิ่มเติมก็คือว่าการนําพาสังคมไทยจากปัจจุบัน ไปสู่จุดหมายปลายทางที่เรามีรัฐมนบับใหม่ที่ถูกร่างโดยส,ะสะรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนนั้นเป็นหนทางที่ไม่ง่ายนักผมอาจจะเปรียบภาพไปเห็นว่าเป็นหนทางที่ต้องอาศัยถนนหนึ่งเส้นหลักและสองเส้นสนับสนุนถนนเส้นหลักที่จะนาพาประเทศไทยจากปัจจุบันไปสู่การมีรัฐมนบับใหม่นั้นเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่ด่านที่เราต้องผ่านด้วยกันสี่ด่านในที่นี้สะท้อนถึงสี่ครั้งที่ประชาชนคนไทยนั้นจะต้องเข้าคูหาในการ ไม่ว่าจะเป็นการออกเสียงประชามติหรือว่าการเลือกตั้งสะสะนะมีความเป็นไปได้ที่หากเราจะมีรัางกฎหมายใหม่ประชาชนต้องเข้าครูหาทั้งหมด4ครั้ง,ออง,งประชามติ1ครั้งประชามติครั้งที่1ประชามติครั้งที่2เลือกตั้งสะสะและก็ปิดท้ายด้วยประชามติครั้งที่3ซึ่งในบรรดา4ีด่านนั้น3ด่านที่เกี่ยวกับประชามติอย่างที่คุณจตุรนได้เกิดไปแล้วว่าจะชนะในด่านเหล่านั้นได้ที่เกี่ยวข้องกับประชามติต้องชนะ2องค์ประกอบ1คือต้องมีจํานวนประชาชนที่ออกมาใช้สิทธิ์เกินคร่งหนึ่ง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือในบรรดาคนที่ออกมาใช้สิทธิ์ต้องมีเกินเครื่องที่เห็นชอบกับกระบวนการในการจัดทารทัฐมนตรีใหม่เพราะฉะนั้นผมเลยอยากจะฉายภาพไปเห็นว่าไอ้แต่ละด่านนั้นเนี่ยออวาระหรือโจทย์ที่สําคัญในแต่ละด่านนั้นคืออะไรและความท้าทายคืออะไรครับด่านที่หหรือว่าการจัดประชาธิปไติครั้งที่1น่เนี่ยเ,ออเกี่ยวข้องกับโจทย์ในภาพใหญ่เป็นการสอบถามประชาชนในภาพใหญ่ว่าเห็นด้วยหรือไม่กับหลักการให้มีการจัดท,ทํารัฐมนตรีใหม่ เป็นการออกเสียงประชาธิปไตยก่อนที่จะมีการยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่จะนาไปสู่สสรอใดๆก็ตามเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของรัฐสภาถ้าพูดง่ายคือเป็นการจัดประชาธิปไตยก่อนที่จะมีการเสนอร่างเข้าวาระหนึ่งต้องบอกว่าในมุมมองของพรรคก้าวไกลเรามองว่าการจัดประชาธิปไตยครั้งที่หนึ่งนั้นเนี่ยความความจริงแล้วไม่ได้มีความจําเป็นเชิงกฎหมายนะเพราะว่าถ้าเราไปดูคําวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูญ4/2564ระบุชัดนะครับว่าถ้าหากจะมีการเลือกตั้งสังสรอเพียง เพียงแค่ต้องมีการจัดประชามติหนึ่งครั้งก่อนเลือกตั้งสองอเท่านั้นแล้วเรามองว่าในเมื่อถ้าเรา,า,เรามีการยื่นร่างแกแ้ไขรัฐธรรมนูนเข้าไปสาวาระของรัฐสภาและหากรัฐสภาเห็นชอบยังไงก็ต้องมีการจัดทําประชามติอยู่ดีตอนนั้นเพราะฉะนั้นครั้งนั้นก็น่าจะเพียงพอแล้วแต่ต้องยอมรับข้อเท็จจริงทางการเมืองก็คือว่าเมื่อมีการถกเถียงเรื่องนี้เมื่อปี64มีสมาชิกรัฐสภาบางกลุ่มนะครับซึ่งประกอบไปด้วยสวและก็สรสร,รัฐบาลณเวลานั้นที่หยิบยกคำวิจัยสารรัฐธรรมนู 4, 25, 64, มา จะต้องมีการทำประชาวติีครั้งหนึ่งก่อนที่จะมีการเสริร่างใดๆก็ตามเข้าสู่วาระหนึ่งเพราะฉะนั้นถึงแม้เราจะยืนยันจุดยืนของเราว่าความจำเป็นทางกฎหมายนั้นไม่มีแต่หากเราเดินหน้าในการยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับสสเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของรัฐสภาก็มีความเป็นไปได้สูงว่ากลุ่มคนเหล่านี้จะหยิบยกเหตุผลเดิมมาปรับตกร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เกี่ยวข้องกับสสดังนั้นถึงแม้ไม่ได้มีเหตุความจําเป็นเรื่องกฎหมายแต่ด้วยเหตุความจำเป็นทางการเมืองเราเลยมองว่า ควรจะมีการจัดประชามติครั้งที่หนึ่งก่อนจะเสนอร่างใดๆเข้าไปสู่กระบวนการพิจารณาของรัฐสภาที่ผ่านมาพรรคก้าไกลได้เสนอตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งเดือนพฤษภาว่าเพื่อประหยัดทั้งงบประมาณและประหยัดเวลาการทำประชามติครั้งที่หนึ่งนั้นควรจะจัดพร้อมกับการเลือกตั้งไปเลยแต่ในเมื่อณเวลานั้นสมาชิกวุฒิสภาก็ปฏิเสธเส้นทางนี้และรัฐบาลหรือว่าครมอของพลเอกประยุทธ์ก็ไม่ได้ขาดรับต่อข้อเสนอี้ก็เลยนํามาสู่นโยบายของพรรคก้าไกลที่ประกาศไว้ว่าหากเราได้เป็นรัฐบาลในการประชุมครมอนัดแรก ของรัฐบาลใหม่นั้นเราจะออกมติคอรมอออกมาให้จัดทําประชามติเพื่อสอบถามพี่น้องประชาชนทั่วประเทศคําถามเดียวเรียบง่ายว่าเห็นด้วยหรือไม่ให้มีการจัดทํารัฐมนตรีใหม่ที่ถูกขีดเขียนโดยสสรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนซึ่งหากการตั้งรัฐบาลเป็นไปอย่างราบรื่นมีการประชุมคอรมอนัดแรกเดินสิงหาเราอาจจะสามารถจัดทารัฐประชามติครั้งที่หนึ่งนี้ภายในปี2566อย่างเช่นวันที่10ธันวาคม2566เป็นตน้น อันนี้คือประชาปริครั้งที่1สมมติเราผ่านด่านที่1ประชาชนเกินครึ่งออกมาใช้สิทธิ์แล้วก็ประชาชนเกินครึ่งของผู้ที่มาใช้สิทธิ์นั้นโหวตเห็นชอบก็จะมีความชัดเจนแล้วว่าประชาชนผู้ทรงหน้าสูงสุดในประเทศนี้ต้องการอยากเห็นการจัดทํารัฐธรรมนูญฉบับใหม่เราก็สามารถแปลเจตจำนงของประชาชนจากผลประชาปรตินั้นออกมาเป็นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับสงสรลอเพื่อยื่นเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของรัฐสภาผมเข้าใจว่าเมื่อสักครู่มีผู้อภิปรา,ายบางคนแสดงความกังวล ว่าหากยื่นเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาณเวลานี้ที่สว250คนยังดำรงตุแนแ่งอยู่จะถูกปัดตกไหมแต่จะหาว่าผมเป็นคนมองโลกในแง่ดีก็ได้นะครับแต่ความจริงแล้วถ้าเราหยิบยกคำพูดของสวชุดนี้ที่กล่าวไว้ตอนปี64ไม่ควรจะมีเหตุผลใดๆที่เขาจะปัดตกร่างรัฐมนูนที่เกี่ยวข้องกับส,สรเพราะสาวชุดนี้เคยโหวตเห็นชอบแล้วตอนปลายปี63กับหลักการไม่มีการจัดตั้งหรือว่าการเลือกตั้งส,สรเพิ่มมาได้รัฐมนุญฉบับใหม่ แต่เหตุผลที่เขาไม่โหวตให้ในวาระสามเพราะเขาไปอ้างคําวิสัยของรัฐธรรมนูญบอกว่าต้องจัดทําประชามติก่อนที่มีการเสนอร่างเข้าสู่วาระหนึ่งเพราะฉะนั้นในเมื่อเราจัดทําประชามติแล้วและประชาชนก็เห็นชอบแล้วเดินตามสิ่งที่เขาพูดไปทั้งหมดแล้วก็เสนอร่างเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาก็ไม่ควรจะเหลือเหตุผลอะไรอีกแล้วที่สวชุดนี้จะไม่เห็นชอบกับการเลือกตั้งสัรมาร่างรัฐมนูลฉบับใหม่เพราะฉะนั้นผมก็ยังยืนยันว่า ถึงแม้สอบสองร้อยห้าสิบคนนี้ยังคงอยู่ในอำนาจณอวลาน้นเราก็ควรจะยื่นร่างนี้เข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาและก็ไม่ควรจะมีเหตุผลอะไรที่จะไม่ผ่านสามวาระของรัฐสภาและเมื่อผ่านสามวาระของรัฐสภาแล้วด้วยกติกาของรัฐมนุนหกศูนย์ที่กำหนดว่าการแก้ไขรัฐมนตรีก็ตามที่เกี่ยวกับกระบวนการแก้ไขต้องมีการจัดทำประชามติหลังจากวาระสามก็จะเกิดประชามติครั้งที่สองเกิดขึ้นประชามติครั้งที่สองก็จะเป็นการถามคำถาม,ามที่เฉพาะเจาะจงขึ้นมาว่าเห็นด้วยหรือไม่กับ การแก้ไขรัฐมนูญที่ถูกเสนอและถูกอนุมัติหรือว่าได้รับความเห็นชอบจากรัฐสภาเกี่ยวกับการเลือกตั้งสสรเพื่อไปด้างรัฐมนูลฉบับใหม่เพราะฉะนั้นข้อถกเถียงก็จะเป็นข้อถกเถียงที่เฉพาะเจาะจงขึ้นอาจจะเป็นข้อถกเถียงเกี่ยวกับเรื่องขององค์ประกอบของสสรแน่นอนหลักการพื้นฐานคือการมาจากการเลือกตั้งทั้งหมดแต่อาจจะเป็นข้อถกเถียงในเรื่องของกรอบระยะเวลาทํางานของสสรอาจจะเป็นข้อถกเถียงเรื่องของจํานวนสสรที่ควรจะมี หรือว่าข้อถกเถียงเรื่องของระบบเลือกตั้งว่าเราจะออกแบบระบบเลือกตั้งแบบไหนที่ทําให้เรามีตัวแทนที่เป็นตัวแทนของหลากหลายชุดความคิดหลากหลายประเด็นสามารถเข้าไปอยู่ในสสรให้สะท้อนถึงความหลากหลายที่ปรากฏอยู่ในสังคมเพราะฉะนั้นนี้คือด่านที่2คือประชามติหลังจะผ่านสามวาระเพื่อรับรองร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญให้นําไปสู่การเลือกตั้งสสรเมื่อผ่านไปแล้วก็จะเข้าสู่ด่านที่3ก็คือการเลือกตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ ผมคิดว่าในในในตานที่สามนี้โจทย์สําคัญจะเป็นเรื่องของเนื้อหาของร่างกระดูกฉบับใหม่เพราะว่าคนที่มาลงสมัครรับเลือกตั้ง2ส,สรไม่ว่าจะลงสมัครเป็นการส่วนตัวหรือหากจะเปิดให้มีการลงสมัครเป็นทีมก็จะต้องมานําเสนอกับพี่น้องประชาชนว่าเขาอยากจะเข้าไปร่างกระตูกฉบับใหม่ที่มีหน้าตาเป็นอย่างไรพักการเมืองจะเข้าไปมีส่วนร่วมมากน้อยแค่ไหนตรงนั้นคงต้องขึ้นอยู่กับกติกาที่ถูกกาหนดระหว่างทาง แต่ในมุมมองของผมไม่ใช่ในฐานะสมาชิกของพรรคการเมืองใดแต่ใน,ในฐานะประชาชนคนไทยคนหนึ่งผมมองว่าถ้าเราจะพูดถึงเนื้อหาของรัฐมูลฉบับใหม่เนี่ยมันมีสามโจทย์ใหญ่ที่เนื้อหาของรัฐมูลฉบับใหม่นั้นต้องตอบโจทย์โจทย์ที่หนึ่งคือทํายังไงให้รัฐมูลฉบับใหม่นั้นคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนได้อย่างรัดกุมขึ้นไม่ว่าจะเป็นข้อเสนอของหลายฝ่ายว่าควรจะ รวบสิทธิทั้งหมดของประชาชนแทนที่จะกระจายในหลากหลายหมวดในหลากหลายหมวดที่เป็นอยู่ณปัจจุบันนั้นไปอยู่ในหมวดเดียวเป็นหมวดสดิทธิเสรีภาพของประชาชนแล้วก็เขียนเรื่องของสิทธิเสรีภาพต่างๆหรือสิทธิในการเข้าถึงสวัสดิการต่างๆให้รัดกุ่มขึ้นโจทย์ที่สองที่สําคัญตามมาคือเราจะออกแบบสถาบันทางการเมืองอย่างไรให้มีความชอบธรรมทางประชาธิปไตยให้ทุกสถาบันทางการเมืองที่ถูกกําเนิดจากรัฐธรรมนูญนั้นอํานาจและที่มาสอดคล้องกัน ถ้าสถาบันการเมืองไหนจะมีอำนาจเยอะคุณต้องมีความยึดโยงกับประชาชนมาจากการเลือกตั้งแต่ว่าถ้าสถาบันการเมืองไหนจะมาจากการแต่งตั้งไม่ได้มีความยึดโยงกับประชาชนโดยตรงอำนาจที่คุณมีนั้นไม่สามารถเยอะได้อันนี้ก็จะเป็นไม้บรรทัดที่เราใช้ในการออกแบบสถาบันการเมืองต่างๆให้มีความชอบธรรมและก็จะนํามาสู่โจทย์ย่อยๆที่เราต้องมาถกเถียงกันไม่ว่าจะเป็นโจทย์ว่าประเทศไทยควรมีระบบรัฐสภาที่เป็นสภาคู่หรือว่าสภาเดี่ยวหากเป็นสภาคู่นั้นจะทํายังไงให้อำนาจและที่มาของสวนั้นสอดคล้องกัน อาจจะมีโจทย์ย่อยเรื่องของระบบการเลือกตั้งอาจจะมีโจทย์ย่อยเรื่องการออกแบบสารรัฐนูและองค์กรอิสระว่าควรมีหรือไม่และหากมีจะวางกระบวนการสรรหายอย่างไรให้มีความเป็นกลางและก็โจทย์เรื่องของการกระจายอํานาจเป็นต้นส่วนโจทย์ที่สามนะครับที่รัฐมนตรีใหม่นั้นควรจะทําคือการสะท้อนฉันทางมติของสังคมที่ยืดหยุดต่อการเปลี่ยนแปลง ในมุมหนึ่งรัฐธรรมนูญควรจะมีความสั้นความกระชับระบุเฉพาะเนื้อหาที่มันมีสาระสําคัญไม่ควรถูกแก้ไขบ่อยเพราะคนจะสะท้อนสิ่งที่ทุกคนนั้นเห็นตรงกันในระดับหนึ่งแต่หากจะเป็นต้องมีการแก้ไขอาจจะวางกลไกให้สามารถแก้ไขได้อาจจะวางเกณฑ์ว่าอาจจะต้องแก้ไขยากกว่าพระราชบัญญัติที่ต้องการแค่หนึ่งในสองของสสแต่อาจจะไม่ได้เป็นเกณฑ์ที่ยากเกินไปหากสังคมในวงกว้างนั้นมีฉันทามติร่วมกันว่าควรมีการปรับเปลี่ยนแต่ที่สําคัญคือต้องเป็นรัฐธรรมนูญที่แก้ไขได้แต่ฉีกไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องมมการเ่หวด ที่วางมาตรการต่างๆเพื่อป้องกันการทํารัฐประหารไม่ว่าจะเป็นการให้สิทธิของประชาชนในการคัดค้านต่อต้านการรัฐประหารไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มความรับผิดชอบของถาบรรการเมืองอย่างเช่นศาลไม่ให้รับรองการทํารัฐประหารรวมถึงการเพิ่มราคาของผู้ก่อรัฐประหารและทําให้ไม่มีการดีโทอลสกรมผู้ที่ก่อรัฐประหารในอนาคตอันนี้คือด่านที่3ที่เราต้องผ่านคือการเลือกสมาชิกสภาร่างรัฐมนูญที่ตอบโจทย์ความต้องการชุดความคิดของเราว่าอยากเห็นอะไรในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ และเมื่อสอสอทำหน้าที่แล้วมีการร่างคู่ชบใหม่แล้วก็จะเข้าสู่ด่านที่4ี่ก็คือการที่นาร่างฉบับใหม่นั้นเนี่ยมาทําประชามติเพื่อสอบถามประชาชนว่าเห็นชอบหรือไม่กับร่างฉบับใหม่เพราะฉะนั้นอันนี้คือ4ด่านในเส้นทางหลักที่เราต้องเดินไปร่วมกันต้องขนึกกําลังและเดินไปร่วมกันแต่ผมอยากจะทิ้งท้ายว่าเส้นทางหลักอย่างเดียวไม่พอมันมีอีกสองเส้นทางสนับสนุนที่เราต้องคํานึงถึงเช่นกันเส้นทางสับสนเส้นทางที่1คือการแก้ไขรายมากรา เพราะว่าไอ้เส้นทางหลักเนี่ยถึงแม้เรามีรัฐบาลมีรัฐบาที่มีเจตจำนงชัดเจนกระบวนการตรงนี้อาจจะต้องใช้เวลาประมาณ2-3ปีเร็วสุดอาจจะประมาณ2ปีเพราะฉะนั้นเพื่อใหก้กระบวนการนี้มันไม่สะดุดระหว่างทางมันอาจจะมีความจําเป็นที่รัฐภานั้นจะต้องแก้ไขรัฐมนูล60นรายมาตรามาตราที่มันมีความเร่งด่วนที่สุดมาตราที่มีความสุ่มเสี่ยงที่สุดที่จะมาถูกจิบยกมาใช้เพื่อ ขัดขวางเส้นทางหลักตรงนี้เพราะฉะนั้นในมุมหนึ่งรราสภาก็ต้องก็ต้องออกแบบว่าจะแก้ไขไรายวาตาอ,อย่างไรเพื่อป้องกันไม่ให้เส้นทางหลักนั้นมันสะดุดส่วนเ,เส้นทางสับสนเส้นทางที่สองก็คือเส้นทางในการรณรงค์เชิงความคิดกับภาคประชาชนถ้าเราจะประสบความสำเร็จในการจัดทำรัฐบูญบับใหม่ฐานสีด่านตรงนี้ได้เป็นเรื่องที่สําคัญอย่างยิ่ง ว่าสังคมในภาพรวมนั้นต้องมีความตื่นตัวเกี่ยวกับปัญหาของรัฐมนุน60และก็มีข้อถกเถียงข้อแลกเปลี่ยนร่วมกันว่าเราจะออกแบบรัฐมนุนฉบับใหม่นั้นให้มีหน้าตาอย่างไรที่จะสะท้อนสันธารมาติใหม่ของสังคมเพราะฉะนัน้นนี้คืออนาคตข้างหน้าที่เราต้องเดินร่วมกันเส้นทางหลักที่ต้องผ่านสีด่านร่วมกันที่สับสนโดยเส้นทางรองที่1ในการแก้ไขไรายมาตราแล้วก็เส้นทางสับสนเส้นทางที่2ในการรณรงค์เชิงความคิดทางสังคมเพราะฉะนั้นผมปิดท้ายว่าความสำเร็จทั้งหมดนี้ถ้ากลับมาที่หัวข้อ ว่าบทบาทของรัฐสภา,ากับการจัดทํารัฐประชฉรัใหม่ความสําเร็จทั้งหมดนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับรัฐสภาเพยียงเดียวขึ้นอยู่กับรัฐบาลที่มีเจตจำนงในการทําให้การจัดทํารัฐประชาัใหม่นั้นขับเคลื่อนไปได้อย่างรวดเร็วที่สุดด้วยและก็ขึ้นอยู่กับพวกเราประชาชนทุกคนที่จะสร้างความตื่นตัวในสังคมแต่ถึงแม้ความสําเร็จจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับรัฐสภา เพียงอย่างเดียวเพียงองค์ประกอบเดียวแต่การมีรัฐสภาที่มีเจตจำนงทางการเมืองชัดเจนว่าต้องการจัดทํารัฐมนตรีใหม่จะทําให้โอกาสที่เราจะประสบความสำเสร็จนั้นสูงขึ้นพราะยิ่งเรามีรัฐรัฐสภาที่มีเจตจำนงชัดเจนเท่าไหร่กระบวนการสี่ด่านก็จะเกิดขึ้นเร็วขึ้นยิ่งเรามีรัฐสภาที่มีเจตจำนงชัดเจนเท่าไหร่การแก้ไขไร้มาตรา ในประเด็นที่ส่มเสียงก็จะเกิดเร็วขึ้นและยิ่งเรามีรัฐสภาที่มีเจตจำนงทางการเมืองชัดเจนเท่าไหร่กระบวนการรับฟังความเห็นและก็รณรงค์ทางความคิดในสังคมก็จะมีพื้นที่ทางการเมืองมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นผมในฐานะสมาชิกพรรคเกา้าไกลและก็ในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนรัษฎรคนหนึ่งก็ขอให้คำมั่นสัญญากับทุกคนในที่นี้ว่าผมและพรรคเกา้าไกลยืนยันว่าวาระในการจัดทำรัฐมนตรีฉบับใหม่ที่ถูกกล้างหรสอสอที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนนั้นเป็นวาระที่สําคัญและเราจะทําให้ เดินหน้าไปอย่างรวดเร็วที่สุดและก็สวงหาชันธามาติใหม่ให้กับส,สังคมไทยได้ที่เป็นประชาธิปไตยและที่ยืนยันหลักการว่า,าหน้าสูงสุดนั้นเป็นของประชาชนครับขอบคุณครับ